มาทำบัวลอยญวนแบบง่ายๆกันค่ะ จะได้ขนมแบบหอมหวานเหนียวนุ่มอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกล้างให้สะอาดน้ำใส ได้แล้วจะใส่น้ำแช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง ครบเวลาจะล้างน้ำทิ้ง สองถึงสาม น้ำ แล้วเอาเทสะเด็ดน้ำ เอาถั่วที่ได้ใส่ลังถึงและยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดที่ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือป่น และพริกไทยป่นค่ะ โดยจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ถั่วที่นึ่งไว้ครบเวลาเอาลงจากเตาใส่กระทะไว้เลยค่ะ บีบีผัดผัดให้ละเอียดสักหน่อย และจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกไทยป่น และน้ำสะอาดค่ะ ผัดผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลย ผัดผัดมาสักพักแล้วพอได้จับก้อนดีก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะเอาใบเตยหั่นชิ้นใส่โถปั่นไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด และจะปั่นให้ละเอียดเลย ได้แล้วเทกรองเอาแต่น้ำไว้นะคะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเหนียว น้ำสะอาด แป้งข้าวเหนียว และน้ำใบเตยค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเหนียวใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยน้ำสะอาด นวดนวดผสมให้เข้ากัน นวดนวดไปสักพัก พอได้เนื้อเนียนๆจับก้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วเอาแป้งข้าวเหนียวอีกส่วนมาใส่ในอ่างผสมเลย รอบนี้จะใช้เป็นน้ำใบเตย นวดนวดให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเหลวไปให้เติมแป้ง ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำได้ค่ะ ได้ทั้งสองสีแล้วจะใช้แผ่นฟิล์มคลุมกันลมเอาไว้แบบนี้ค่ะ และปั้นไส้ขนมต่อโดยหยิบถั่วมาก้อนหนึ่ง คลึงๆให้เป็นก้อนกลม ประมาณนี้ และจะโรยแป้งข้าวเหนียวที่ถาดสักหน่อย จับแป้งมาก้อนหนึ่งคลึงๆให้เป็นก้อนกลม และบีบให้แบนๆสักหน่อยค่ะ เอาไส้ขนมมาวาง จับห่อคลุมให้แป้งมิดไส้เลย คลึงๆให้กลมอีกหน่อย และใช้แป้งข้าวเหนียวทาๆให้ทั่วกันตัวขนมติดกันนะคะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลย และจะมาเตรียมต่อในส่วนของน้ำกะทิ น้ำสะอาด เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว และต้นหอมซอยค่ะ โดยกวางจะใช้น้ำตาลมะพร้าวของตาลไทย สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำสะอาด ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายเดือดๆดีแล้วใส่น้ำกะทิลงไปเลยค่ะ คนๆให้กะทิร้อนเดือดขอบๆก็ใช้ได้เลยนะคะ ปิดไฟพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ เราจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือด พอมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และเอาขนมลงต้มได้เลย และจะคนขยับไม่ให้ขนมติดก้นหม้อสักหน่อย และจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนค่ะ พอขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมา พอขนมลอยขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักขนมใส่ในน้ำกะทิได้เลย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ โรยต้นหอมอีกสักหน่อย จะได้ขนมหอมหวานเหนียวนุ่มอร่อยอร่อยเลย อืม น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้ว กวางขออีโมจิรูปหัวใจสีขาวและสีเขียวด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย